สวัสดีครับคุณก็กำลังรับชมคุณไตเติ้ล Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาสอน โกง Cartoon War นะฮะ hack Cartoon War การใช้เกม CIH 2 1ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ แบบ นะครับ ตอนแรกถ้าจะเปิดคุณก็คลิกเข้าไป คุณก็คลิกออกนะครับแล้ว มันจะมีอันนี้ขึ้นมานะ คุณก็คลิกเข้าไปที่ Cartoon War เลยนะครับ ผมปิดเสียงไว้นะครับ เสียงไว้นี่แหละครับ คลิกดู นี่ ครับ นี่นะครับ นี่ มีเงินเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับคุณก็คลิกเข้าไป แล้วคุณก็คลิกรูป อะไรนะ นั่นแหละ แว่นตาขยายนะครับคุณก็คลิกเข้าไปแล้วมันก็จะมีให้เลือก3อันนะครับ คุณก็คลิกอันแรก จำนวนเงินมีเท่าไหร่คุณก็คลิกเท่านั้นนะครับ ครับ มี1 0 4ตัว แล้วก็ 999โอ้ย ก็คลิกเสร็จ โอเค แล้วก็จะ search อยู่นะครับ แล้วคุณก็เลื่อนไปอันสุดท้ายเลยนะครับ ที่อันสุดท้าย แล้วคุณก็รอ5 วิ ฮะ9 9 9 9 9 9 9 9ครับคุณก็คลิก modify เลยนะ มันก็จะมาเลยนะครับ แล้วก็ โกงไอ้นี่นะครับ SP นะครับ ก็ใช้วิธีเดิมนั่นแหละครับ คลิก เมนูนะ เมื่อกี้โกงเงินไปแล้วสมมติโกงเงินแล้วเราคลิกเมนูแล้วก็คลิก reset นะฮะ เราก็คลิกอันแรกเหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์แบบเดิมแล้วก็เปลี่ยนอันสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะ แบบ สอนวิธี root ก่อนนะครับ สอนวิธี root ครับ เดี๋ยวคนเขาบอกพี่มันเข้าไม่ได้พี่มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมสอนให้ครับ คุณก็โหลด Key Root Master มาก่อนนะครับ แล้ว โหลดที่ได้ที่4sh นะครับ กดคลิกอันที่สอง คุณก็รอสักพักนะครับมันก็จะมีขึ้นนะครับคุณก็คลิก root ตรงนี้เลยนะครับ root รอสักแป๊บหนึ่ง นะครับ คุณก็คลิกปุ่มแดงๆนะครับขอบแดงๆ มันก็จะหน้าจอดำๆนะครับคุณก็ออกเลย แล้วก็เข้าที่ SuperSU นะครับ โหลดฟรีได้ที่ นี่ โหลดฟรีได้ที่ Play Store นะครับ แล้วคุณก็คลิกเข้าไป ครับ เข้าไป แล้วมันก็จะมีเขียนว่ายกเลิกหรือทำต่อคุณก็คลิกทำต่อ ปกติพอ เจ้าแบบ TW ไอ้นั่นมันจะไอ้นั่น เครื่องครับ รีเซ็ตเครื่องใหม่เลยนะครับ ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ